พี่ก็มาอัปเดตกันไงเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เห็นไหมอืม
แน่เราอ่ะ ก็ยังไม่ได้มี plan เลยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังรักกันดียังอยู่ด้วยกันดีนะคะ
มันไม่ได้คุยกันแบบจริงจังสักทีหนึ่งเหรอคะน้องออมเพราะมันก็นานแล้วเนาะ
ก็คุยแต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นวันนั้นวันนี้เอาไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยว
อ่า
นั่นเลยอะไรว่าไป
เออแต่มันยังอยู่ใน plan เนาะอยู่ใน plan วางไว้แบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
เจาะให้ได้เลย ใช่ใช่คือคนเราคบกันอ่ะ
อ่า
คือเราต้องมีคุยร่วมกันอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ได้แบบโอ้ต้องวันนี้เดือนนี้คืออันมันยังไม่มีอย่างนั้นนะ
เออ ไม่ซึ่งที่ผ่านมามันมีแบบ ข่าวนู่นข่าวนี่มาบ้างมันกระทบบ้างไหมเออ
เออมันมีผลกระทบมา กับสิ่งที่เป็นอักษรย่อ
อักษรย่อออมโอ้ยตลอดเลยคือทุกไตรมาส
เออ ยังไงอยู่ๆก็ออมก็โผล่มาอีกแล้วอ่ะเออ
ใช่ จะเป็นอสช
เออ
อะไรอย่างงี้
มันมาตลอด
ก็แบบ มันมาตลอด
เออ
ก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเราอยู่ยังอยู่ในแบบนึกถึงได้ยัง
อยู่ในวงจรอยู่ในวงจรเออ
อยู่ในวงจรเนาะ แต่ก็ไม่คือไม่เครียดอ่ะไม่เครียดเรารู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ของดารามันก็ต้องมีการพูดถึงอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
พอมันมีข่าวแล้วคุยกับทางกับพี่แอมบ้างไหมคะว่าแบบมันมีข่าวมาอีกแล้วนะเออใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยคุยเลยไม่เคยแบบเหมือนเอามาตั้งประเด็นว่าแบบ
เธอมาอีกแล้ว
เครียดว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่เคยเป็นแบบโหมดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เอารู้สึกยังไงบ้างพอมาอักษรย่อทีไรมันก็อะไรๆก็ออม
ลงออมอีกแล้วลงออม
อะไรอะไรก็ออม
พี่ออมรับจบอย่างเงี้ย
อะไรอะไรก็ออมใช่ไหม
เออ
คอมเมนต์ top comment จะมาก่อน
ใช่ไหมเพราะว่าแบบเหมือนเราอาจจะเป็นแบบผู้ที่รู้สึกว่าคบกันนานอะไร
เออ
มานานแล้ว
อย่างงี้เนาะ
อยากเบรกชาวเน็ตบ้างไหมคะ
เออ
เป็นไง
ตัดวงจร
บอกว่า
เออตัดวงจรว่าแบบ
มันไม่
โพสต์รูปคู่
คนอื่นบ้างก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ คนอื่นบ้างก็ได้ไม่ใช่เราเลย
ก็ยังไม่แต่งแต่ว่ารักกันดีค่ะแล้วก็รักกันมาก
เออ
อ่า
ย้ำเลย
อะไรที่มันทำรู้สึกว่าได้ยาวนานขนาดไหนแล้วความผูกพันมันก็ยังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเอาว่ายิ่งนานอ่ะเรายิ่งเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเราจะรู้ว่า คือตอนนี้เขามีวิธีคิดยังไงรู้สึกยังไงจากเรื่องที่ สมมตินะสมมติ
อ่า
เรื่องเนี้ยเคยโกรธเมื่อปีแรกๆเรื่องเนี้ยพอไม่โกรธแล้วเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรอย่างนั้นมันคือความเข้าใจกันมาก
แสดงความรู้สึกก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง สำหรับ
ใช่ค่ะมันคือความที่เรา
เรา
อยู่ด้วยกันแล้วก็เจออะไรแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหากันมันคือการที่จะใช้คำว่าอะไร อยู่เคียงข้างกัน
อ่า
ไม่งั้นพี่ถามว่าเคล็ดลับอะไรที่มันตื่นมารู้สึกอุ้ยเราเป็นแฟนกันกระชุ่มกระชวยตลอดเวลา
ยิ่งคบนานไม่มีหรอกกระชุ่มกระชวย
จริงเหรอ
โอ้
ตัดหวานกูเลย
จริงๆตัดหวานเลยใช่
มันไม่หวานเลยเหรอ
มันไม่มีความอย่างนั้นแต่ว่ามันก็คือความเป็นแบบเดิมๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือความหวือหวาในหัวใจเหมือนแรกๆที่เราคบกันอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนึกออกปะ
ไม่ใช่ละคร
แต่มัน ไม่ได้อย่างนั้นใช่แต่ทุกวันนี้คือมันอยู่ด้วยกันเจอหน้ากันยิ้มได้แล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ให้กันอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น
เออ
ความอะไรที่ดีๆนะ
พอมันไม่หวือหวาเหมือนแรกๆมันทำให้เราแอบนอยไหมผู้หญิงอะมันเอ๊ะ อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่อะค่ะไม่อะค่ะออมคิดว่า คือออมคิดว่าความรักจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แหละถ้าเราแบบเรียกร้องความหวือหวาในชีวิตตลอดเวลามันไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนเพราะอันเนี้ยคือสัจธรรมของความรัก เนาะก็เหมือนที่เรามองพ่อแม่เราอะพ่อแม่เราเขาก็ไม่ได้มานั่งแบบ
ว่า
หวือหวาตลอดเวลาวิจะต้องอย่างนี้แต่เขาก็มีเติมความรักความห่วงใยความนึกถึงกันความที่ฉันอยู่เคียงข้างเธอยามทุกข์และยามสุข
ก็คือมันเลยทำให้เรายังวางใจอยู่ว่าแบบ
อะไรแบบนั้น ใช่ใช่
แล้วในมุมออมมองเรื่องแต่งงานยังไงในมุมเราอะ
ออมอ่ะตอนเนี้ยออมไม่คิดเลย คือออมแบบไม่ใช่ว่า คือออมคิดว่ามันเป็นเรื่องของพิธีการอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
แต่สำหรับออมอ่ะเอาจริงๆนะยังไงก็ได้เพราะ ออมรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเรา
แสดงว่าเขาแสด
เขินอ่ะ <laughs> ดูดิ
งความมั่นใจให้ความมั่นคงกับชีวิตเรา
คือมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้
เขามีคำพูดไหนที่มันทำให้เราบอกว่าเชื่อมั่นและวางใจ
อ่ะ คิด
ไม่มีเลยค่ะพี่แอมไม่มีคำพูดหวานๆเลยแต่ว่า
แต่การกระทำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเขายังสม่ำเสมอยังไงก็คือเหมือนเดิม
ใช่
หลายคนก็อยากให้คู่เราแต่งสักทีแหละพี่ออม
<laughs> ออมว่าเรื่องนั้นมันเป็น
คู่นักข่าวเองก็เหมือนกัน
พิธีการพิธีกรรมที่แบบมันต้องมีวาระเวลาที่เหมาะสม
เออ
อืม
ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ทันไหมคะ เซอร์ไพรส์เออ
ไม่ทันปีนี้ไม่ทันแน่นอนค่ะงานเยอะมาก
เออ
ปีหน้าก็ไม่ทัน
ปีหน้าไม่ว้าย
ไม่แน่
ไม่แน่
ว่างไหมอ่ะ
เอ้ย
รักยมมานะรักยม
เออ
ฮัลโหลว่างไหม
เออ
นิ้วนางว่างนิ้วนางว่าง
ต้องเตรียมตัวสวยทุกวันไหมเผื่อว่าวันไหนที่เขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน
ไม่ขนาดนั้นพูดจริงไม่ชอบแบบรู้สึกว่าต้องตั้งความหวังให้ คือไม่ต้องอะไรเลยอ่ะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจริงๆพื้นฐานเรามันได้อยู่แล้ววันไหนมันก็พร้อม
มันสวยอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว
ไม่ใช่รู้สึกว่า มันปลายทางคือมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราพร้อมไหมคะพร้อมเป็นเจ้าสาวไหมคะ
อีกแล้วถามช่องอีกแล้ว ก็ ยังไงก็ได้ค่ะ
ได้แสดงว่าพร้อมแล
ยังไงก็ได้
้ว ปีหน้าว่ากันใหม่
ยังไงก็ได้
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาอยากแต่งปีนี้แหละครับพร้อมไหมล่ะ
ไม่ทันไง
ปีนี้ไม่ได้ไง
ไม่ทันไง
ปีหน้าว่ากันใหม่
ใช่
แต่ว่าธุรกิจเราก็ยังแบบว่าเฟื่องฟูรุ่งเรือง
เราทำอะไรไปบ้างตอนเนี้ย
คืออ่ะจริงๆตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราโฟกัสเรื่องธุรกิจด้วยค่ะมันเป็นอะไรที่ยากนะยากสำหรับออมเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆในชีวิตออมที่ออมโฟกัสมากๆแล้วก็
เออ
ออมตั้งใจกับสิ่งนี้จริงๆอะเนาะก็เลยคิดว่า เวลาและโฟกัสออกมามันเลยไปอยู่ตรงนั้นไง
เออ
ใช ช่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วออมก็แบบรู้สึกดีที่ออมอะได้เขาเป็น consult ในหลาย ๆ เรื่อง แล้วออมก็รู้สึกกำลังสนุกกับด่านนี้อยู่อย่างด่านมันชีวิตเรากำลัง develop ตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า มันก็เลยไปเทไปทางนู้นเลย
ใช่
ธุรกิจงาน
ใช่แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบ bias นะคะไม่ได้เป็นคนแบบ bias อุ้ยทำไมฉันไม่แต่งงานแบบมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่มันแค่ชีวิตเราอะ timing ในตรงเนี้ยมันยังต้องทำสิ่งนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้านับปีปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ ให้พูดทำไมเยอะขนาดนี้เลย
เออ
เกิดปีมังกรค่ะ
อ่า
เอ้ยปีเดียว 20
ไม่
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้คบกันมากี่ปีแล้ว
เห็นไหมล่ะ
คบกันมา
คบกันมากี่ปี
จริงๆเข้าปีที่8แล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่เข้าปีที่8แล้วค่ะนานมาก
นานเนาะแป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บแป๊บเฮ้ย เหรอ ทำไมอ่ะ
ปีหน้าปีหน้าเหมาะละ เออ อุ้ย8 ปี 8 ปี หน้าเก้าก้าวหน้าไปด้วยกันก้าวหน้าปีหน้าเก้า
เอ อเลขเก้ากำลังสวย
เป็นเลขสวยนะ
เราก็ดูฤกษ์ดูอะไรด้วย
อ่า
เออ
ดูฤกษ์ยามอะไรเนาะเออ
เออเริ่มเผยละเริ่มเผย
ไม่ใช่ว่าแบบอยากว่างเมื่อไหร่ก็เออใช่ไหมเราก็ต้องมีฤกษ์ยาม
แล้วดูหรือยัง
<laughs> ยัง
ยัง
แต่เพื่อนๆไปหมดแล้วนะพี่ออมเพื่อน
เออรอบคราก
ใช
เริ่มเหงาอะไรลอง
่ ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่าเรายัง ทำงานไปก่อน เออ
เออ
เรายังตัวเล็กอยู่เฮ้ย
ใช่
เออ
เฮ้ย
ใช่
ใช่
เรายังตัวเล็กอยู่
ยินดีกับออมด้วย
แต่ออร่าเจ้าสาวมาแล้วนะแหละ
บ้าจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยไปเรื่องอื่นดีกว่าเรา
ก็ยินดีกับออมด้วยเอาไป
เฮ้ยยัง
เออ
ยัง
เอาให้ได้นะเราอะ
แต่สัญญาว่าวันงานแต่งก็คือมาอย่างนี้เลยท่วม
เออ
ไม่ท่วม
เออแล้วก็นั่งเฉยๆเพราะว่าไม่ต้อง
ไม่ท่วมเลย
แล้วหมุนขาลง
ยืน ไม่ต้องหมุนเพราะเรามีเก้าอี้นั่งแล้ว
ไม่ต้อง
เรานั่ง
รอ
เรานั่งสวย
ตั้งโต๊ะสวยๆเลยใช่ใช่ใช่
มันต้องมี moment นั้นเราเตรียมพร้อมนะ
ก็ happy เนาะแบบนี้
ไม่งั้นพี่ๆนักข่าวแจ้งให้ทราบไว้ก่อน
เอ้
เออมันต้องมีหอมแก้มหอมแหวนสวมแหวนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็น เออ
ใช่
9 เดือน 9 ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ยไม่เอาอะไม่เอาอะเขินไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ๆเอา
ขนลุก
คุณรู้ไหม
รีวิวแน่นอนเออ
เขาทำกัน
ไม่เอา
อ่ะโอเคเนาะ
โอเคขอบคุณ